คุณอัน กับคุณอ้อมนะครับกับเพลงที่2บนเวที The Winner Is ถ้าพร้อมแล้วผมจะเริ่มที่คุณนะ คุณอันครับ What's up เชิญครับ
Yeah, uh-huh, uh-huh, yeah, hey. 25 years I'm alive still, trying to get that great big hill of hope was a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was mad of the brotherhoods of man. For whatever that means. Hey, and I say, hey, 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 hey. I say, hey, what's going on? Am I pray? Oh my God, do I pray? I pray every single day. Whatever routine. And so I cry sometimes when I'm lying in bed to getting out what's in my head, and I feel it a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream on top of my lungs, what's going on? Come on, come on. And I say, hey, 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 yeah. I say, hey, what's going on? Woo!
เอาละนะมาดูคู่แข่งขันของคุณบ้าง เวทีนี้เป็นของเขาหรือเปล่า คุณอ้อมครับ หนึ่งเดียวคนนี้เชิญครับ
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ คิดว่ามีสักคนเข้าใจ ไม่คำนึงว่าเขาเป็นใคร ไม่สนใจว่ามาจากไหน ไม่สนใจใครก็ได้สำหรับตัวฉัน ถ้าเขานั้นชอบฉันจริงใจ พร้อมจะให้ฉันพร้อมจะให้ เอาใจดวงนี้ให้เขาไปเลย ดวงใจดวงนี้ช้ำมาครั้งหนึ่ง ความเจ็บยังตรึงเหลือที่จะเอ่ย ถ้าใครเคยช้ำฉันได้เคย จงมาลงเอยที่ฉันดีกว่า จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
เป็นเสียงแหบที่เท่และมีเสน่ห์มากนะครับเอาอะไรครับต่อไปเป็นหน้าที่ของ101โหวตบน W นะครับเลือกครับ ว่าคุณชอบใคร เชิญครับ101 คนบน W ได้ทำการลงคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ <laughs> ที่นี่จะเป็นเวทีคล้ายๆเชียร์มวยหน่อยนะครับ76 ต่อ 25 นะครับเรายังไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของใครทั้งสิ้นนะครับตัวบนเวทีนี้ คะแนนอย่างเดียวไม่พอนะครับคุณต้องมีความมั่นใจมากๆด้วย ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด 100,000 บาทจากไทยประกันชีวิตเป็นข้อเสนอง่ายๆครับให้คุณออกจากการแข่งขัน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแพ้หยิบเงินก้อนนี้แล้วกลับบ้านได้เลยครับแต่นั่นหมายความว่าคุณปล่อยให้คู่แข่งของคุณเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งรอบต่อไปเงินที่มีอยู่ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับและนั่นหมายถึงเขาจะได้เข้าไปใกล้เงิน10 ล้านบาทมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ก่อนที่คุณทั้งสองคนคิดจะยอมแพ้ขอให้คิดดีๆ เพราะการตัดสินใจผิดพลาดครั้งนี้อาจทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้ถ้าคะแนนของคุณนั้น มากกว่า เพราะว่าแทนที่คุณจะชนะแต่คุณกลับแพ้ใจของตัวคุณเอง ระวังด้วยนะครับคุณอ้อมครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ชนะค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าทำได้ดีกว่าตอนซ้อมมากๆแล้วก็คิดว่าเพลงนี้คงเข้าไปอยู่ในใจของคณะกรรมการด้วยนะคะ
คุณอันครับคำถามเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
พี่คะพี่คะ อย่าเรียกว่าชนะเลยดีกว่าเรียกว่า the winner เลยดีกว่าค่ะ เอางั้นดีกว่านะคะ นะคะ ไม่ธรรมดา
ผมจะนับถอยหลังจาก3สิ้นสุดการนับเมื่อไหร่ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 100,000 บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ3 2 1หมดเวลาเก็บเงินครับ และ The Winner is ในรอบนี้ ก็คือ คุณอันครับ ยินดีด้วยนะครับคุณคือ The Winner is ในรอบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอ้อมด้วยนะครับกับความมั่นใจของเธอครับ ยอดเยี่ยมมากครับพี่